สวัสดีครับ วันนี้ชินจะมาพาเพื่อนๆไปเรียนรู้เกี่ยวกับตัวต้านทานเปลี่ยนค่าตามแสงนะครับจะเป็นอย่างไรไปดูกันเลย เพื่อนๆครับ ตัวต้านทานเปลี่ยนค่าตามแสงภาษาอังกฤษเรียกว่า Light Dependent Resistor ตัวย่อก็คือ LDR ครับ ตัวต้านทานเปลี่ยนค่าตามแสงมีสัญลักษณ์แบบนี้เลยครับ ตัว LDR มีสองขั้วครับ ในตัว LDR มีความต้านทาน ความต้านทานจะเปลี่ยนไปเมื่อมีแสงกระทบกับตัวมันครับ การทำงานของ LDR ก็คือ ถ้ามันโดนแสงความต้านทานของตัวมันจะน้อยนะครับ แต่ว่าถ้ามันไม่โดนแสง ความต้านทานของตัวมันจะเยอะมากเลยครับ เดี๋ยวชินพาไปดูการทดลองกันดีกว่าครับ ตอนนี้นะคะ ชินเตรียมวงจร LDR แบบง่ายไว้แล้วนะครับ อันดับแรกเรามาดูส่วนประกอบกันก่อนเลยนะครับ ส่วนประกอบที่ชินใช้นั้นก็คือ แบตเตอรี่ 4.5 โวลต์ สวิตช์เปิดปิดวงจร ตัว LDR แล้วก็ตัวไฟ LED ครับ แล้วก็คอนเนคเตอร์เชื่อมต่อวงจรนะครับ เดี๋ยวเรามาทดลองกันเลยครับ ตอนนี้นะครับ ชินกำลังจะเปิดสวิตช์แล้วนะครับ เปิด นี่นะคะ ตอนนี้ตัว LDR นะครับ ไม่ได้รับแสงเลยนะครับ ก็เลยทำให้ความต้านทานในตัว LDR นะครับ สูงนะครับ แล้วก็ได้ส่งผลให้กระแสไฟฟ้าไหลไปไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็เลยทำให้หลอดไฟไม่ติดนะครับ แต่ว่าถ้าตัว LDR ได้รับแสงนะครับ นี่เดี๋ยวแสงกำลังจะมาแล้วนะครับ พอตัว LDR ได้รับแสงนะครับ ความต้านทานในตัว LDR ก็จะต่ำนะครับ แล้วก็เลยส่งผลให้กระแสไฟฟ้าไหลไปได้เยอะเลยนะคะ แล้วก็ได้ส่งผลให้หลอดไฟติดนะครับ นี่ติดเบ่งเลย สีแดงนะครับ จบแล้วครับ เป็นยังไงกันบ้างครับ เพื่อนๆพอจะเข้าใจการทำงานของ LDR กันหรือเปล่าครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ชินด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย